ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับไมค์ว่ะลองไมค์ดูดิ โอเคไหมผ่านไหม โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับ
เออค่อยฟังน่ารักหน่อย
โอเคไหมครับ เออค่อยฟังน่ารัก
มาครับวันนี้เรามาเล่นอ่า เรามาเล่นหมวดอ่าผู้จัดการหน่อยนะครับ
มาครับวันนี้เรามาเล่น เรามาเล่นหมวดผู้จัดการหน่อยนะครับ
ผมก็มาคุมได้ประมาณ เพิ่งเล่นนะฮะไม่ได้นานหรอกฮะเดี๋ยวโหลดให้ดูก็ได้
ได้
แต่ผมก็พาทีมไปเล่นในฟุตบอลอ่า ถ้วยก่อนนะครับคือก่อนฤดูกาลมันจะเปิดเราก็เอาทีมที่เราสร้างมานั้นไปอุ่นเครื่องไปเขาเรียกไป pre-season ก่อนนะครับ ทีมของผมก็คืออ่าลิเวอร์พูลซิตี้นะฮะ ลาโพซิตี้นะฮะคือผมไปฝังตัวอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพก่อนนะตอนนี้นักเตะก็ผมก็ เป็นนักเตะ no name นะผมจะปั้นนักเตะขายคือ
นี้นักเตะ
ความตั้งใจของผมคือหาซื้อนักเตะอายุน้อยๆประมาณยี่สิบห้าอย่าเกินยี่สิบห้านะครับ
นักเตะอายุน้อย
ไอตัวที่ว่าอยู่กับสโมสรเก่าๆอย่างพวกนักเตะเก่าๆหน่อยผมก็จะขายไป
ตัวที่ว่าอยู่กับ
ถ้ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าผมก็ขายไปนะครับ
จะขายไป ถ้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าผมก็ขายไปนะครับ
ให้เหลือแต่นักเตะที่อายุน้อยๆอย่างตัวนี้ผมก็ขายไปยี่สิบกว่าล้าน นะครับโอเคครับในยี่สิบกว่าล้าน
อย่างตัวนี้ผมก็
วันนี้ผมมาดูผมจะมาดูนักเตะก่อน ผมจะซื้อนักเตะ ผมเห็นละผมว่าจะซื้อนักเตะที่มีพรสวรรค์ อยู่ในลีกลีกฮอลแลนด์นะผมจะไปซื้อดู เอาตัวเป็นตัวตัวอ่า ซี เอ็ม
ฮอลแลนด์นะผม
นักเตะผมจะซื้ออายุคงไม่เกินยี่สิบห้าปีฮะ เพื่อว่าผมปั้น
ผมจะซื้อ
ผมเล่นไม่เก่งนะเกมนี้นะแต่ผมก็ลองดูฮะ
ผมเล่นไม่เก่งแล้วเกมนี้นะ
ครับ ก็ไม่รีเลย์เท่าไหร่นะทุกคนนะดูแล้ว ก็พอดูได้
ก็ไม่รีเลย์
มันอยู่ในลีกฮอลแลนด์นี่แหละเดี๋ยวผมไปซื้อเด็กเยาวชนของ พี เอส วี
มันอยู่ในลีกฮอลแลนด์นี่แหละ
ไปดูนะ
พี เอส วี
นี่ไงนี่โตโก้อะไรมันชื่อมันโตโก้โตไทโก้ไทโก้แลนด์ไทโก้แลนด์โอเค นะ
โตไทโก้ไทโก้แลนด์ไทโก้แลนด์
เดี๋ยวเราไปซื้อ
ตามีขนม ทำไมต้องกินอะไรมาก
หืม มาเราไปซื้อนักเตะตัวนี้
ทำไมไม่เจ็บ
หืม
เราไปซื้อนักเตะตัวนี้
หา ทำไมไม่เจ็บ
โอเค เราจะเสนอให้มันที่เก้าที่แปดแสนก่อนนะครับทุกคน แปดแสนว่าผู้จัดการทีมมันจะเอาไหมเป็นนักเตะเยาวชน
แปดแสนก่อนนะครับทุกคน
เราเพื่ออะไร
แสนว่าผู้จัดการ
หืม
อาชีพเหรอ
อาชีพครับ
เยาวชน
ทำไมไม่อยากเอาคลิปอาจจะเก่งใช่ไหม
อาชีพครับ
ทำไมไม่อยาก อาจจะเก่งใช่ไหม
โอ้โหมันไม่เอาเลยนะทุกคน มันหนีไปเลย มันไม่เอาเลย
มันไม่เอาเลยนะ
แลนแลนไม่เอาเลยวะเอาเอาเอาเราแข่งก่อนก็ได้นะ มันไม่เอาเราก็ไปแข่งทีมของเราก่อนก็ได้
แข่งผมก็ได้นะ มันไม่เอาเราก็ไปแข่ง
ลองแข่งให้ท่านผู้ชมดูก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเล่นดูสักแมตช์หนึ่ง
ลองแข่งให้ท่านผู้ชมดูก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเล่นดู
น่าจะโอเคนะเดี๋ยวไป stream ที่บ้านนะทุกคนนะ
น่าจะโอเคนะเดี๋ยวไป stream ที่บ้านนะทุกคนนะ
โอเคได้ไม่ดีละ น่าจะโอเค น่าจะโอเคละ
ได้ไหม
ต่อสู้เลย
โอเค
เสียงไม่ เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลไม่
น่าจะโอเคละ เสียงไม่
ดีเลย
ตามไม่เชื่อหนู
น่าจะโอเคนะครับทุกคน อ่าตอนเนี้ย <laughs> ไม่ ไอ้ยังไง จะ stream ทีลำบากที่หายกูนี่ชีวิต
อะไร จะ stream ทีลำบากสุดท้ายกูนี่ชีวิต
เสียงก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เสียงก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
โอเค อืมเดี๋ยวงด stream ก่อนเราได้ได้แล้วได้แล้วพอได้อยู่
เดี๋ยวงด stream ก่อนเราได้ได้แล้วได้แล้วพอได้อยู่
อืมมันรีเลย์ รีเลย์ พักหนึ่งอ่ะอยู่แล้วนะก็ไม่ไม่ไม่นานไม่ไม่ไม่กี่วินาทีเอง
ครั้ง
ก็น่าจะโอเคนะครับ
ไม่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 
โอเคนะครับขอหยุด stream ก่อนนะ ได้ละ test test ไมค์เฉยๆลอง test ไมค์โอเค
ขอหยุด stream ก่อนนะได้ละ test test ไมค์เฉย